สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพอกันมือนี้มือเฮงมือปังมือดังมือรวยจ้า ผู้ใดฟันเด็ดฟันดีฟันดังอย่าลืมเม่นแต่คลิปมาเว้ามาฝากมาต่อในเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะสาวบ้านนารวมเนาะค่ะตัวเลขสายด่วนจาก สายด่วนเลขวิ่งสายด่วนจากอหนุ่มเมืองยศ แล้วก็ เลขอโชคดีเลขบอกบุญแล้วก็เลขอวัดป่า คลิปนี้สามอาจารย์เด็ดสามอาจารย์ดังเป็นตัวเลขบอกบุญ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนจะนำไปลงทุนพี่น้องจ๋าสาบนากหยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหลายๆก่อนจะนำไปลงทุนจ้ามือนี้มือเฮงมือปังมือดังมือรวยอาบน้ำทาแป้งสวยๆใส่เสื้อสีแดงรับทรัพย์เด้อค่ะรับทรัพย์เงินแสนเงินล้านจ้าคิดดีทำดีพูดดีเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ไปไปฟังตัวเลข จากอหนุ่มเมืองยศค่ะเลขวิ่งสายด่วนอหนุ่มเมืองยศไปพร้อมๆกันเลยจ้า จ้าตัวเลขอหนุ่มเมืองยศได้ส่งตัวเลขสายด่วนมาให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นกะบ่สะดวกให้สัมภาษณ์จ้าเพิ่นคือสิยากล่ะพี่น้องมือเลขออกจ้ากะสาบนาได้ทักข้อความไปแล้วเพิ่นบ่ว่างก็เลยสะดวกสาบนาก็เลยนั่งเว้าเอาจ้าเดี๋ยวสิซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะเพิ่นส่งมาแบบนี้เลย ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขวิ่งสายด่วนอหนุ่มเมืองยศเพิ่นให้วิ่งหกเด้อค่ะเด่นไปที่หกจ้าวิ่งหก จับคู่ให้เม็ดเดียวหกเก้าหกระวังเบิ้ลว่าซั่นว่า เอาค่ะเดี๋ยวสาบนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้าค่ะเด้อสาบนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้าเลขวิ่งสายด่วนอหนุ่มเมืองยศในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดเม็ดเดียวฟันไปหกเก้าหก ระวังเบิ้ลจ้าตัดเลนก็คือหกเก้าหกหกและก็เก้าเก้าจ้าสาบนายันกลับหัวเนาะ กลับไปกลับมาพร้อมเด้อจ้า ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆจ้าสายวิ่งจับตาดีค่ะฟันไปที่หกเม็ดเดียวโตเดียวโคโลจ้าสำหรับตัวเลขอหนุ่มเมืองยศสายดวงมือเลขออกจ้า เอาพี่น้องมักจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านเอาวันนี้ไปตามต่อตัวเลขอ่าอวัดป่าจ้าเป็นตัวเลขบอกบุญคือกันจ้าไปฟังพร้อมๆกันจ้าจ้าตัวเลขอวัดป่าสายบุญเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งมีนาเพิ่นฟันให้บนล่างฟันไปที่สี่เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลจ้า จับคู่ให้มีศูนย์สี่ห้าสี่หกสี่แล้วก็เก้าสี่จ้า ผู้ใดอยากร่วมบุญสามารถโทรไปได้ที่ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ร่วมบุญสร้างพระประธานจ้า เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อค่ะสายบุญได้ยินได้ฟังแล้วจวดๆเลยจ้ารวมกันบาทสองบาทได้เบิดพี่น้องจ้า สำหรับ สายบุญเนาะค่ะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในเด้อค่ะ สามนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางจ้าฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้าคลิปนี้มีสามอาจารย์ดังอหนุ่มเมืองยศอวัดป่าแล้วก็อโชคดีจ้า เอาค่ะต่อไปเป็นตัวเลขจากอโชคดีเด้อค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สาวบ้านนานะครับแล้วก็ เอฟ ซี พี่สาวบ้านนาสุขุสุขคนนะครับ ครับนะครับเลขนะครับวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าพอดีฝันนะครับฝันดีดีนะครับมิตรผู้ อ่าเอาเงินมาให้นะครับ ฝันในหอดปลาใหญ่นะครับก็คิดว่าเลขสิเข้า แล้วก็มีเหตุการณ์นะครับ มีงูนะครับสองตัวนะครับ อ่ามาผสมพันธุ์นะครับ เกี่ยวกันอยู่เฮี้ยนผมนะครับ อ่าบ้านเลขที่นะครับ หกสิบเอ็ดหมู่สิบแปดนะครับ อ่าก็ออกเลขเล่าไปว่าท่านโดนนะครับ อ่าก็ลองเบิ่งนะครับเลขความฝันก็ตรงกันนะครับฝันได้นะครับ หนึ่งหกสองนะครับสองหกหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เลข เลขสองตัวนะครับเก้าเก้ากับห้าศูนย์นะครับลองเบิ่งเด้อฝากพี่สาวบ้านนานะครับ
ก็ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ไปแล้วเนาะค่ะทางอโชคดีเพิ่นได้อัดเสียงมาให้มาฝากมาตอนตามความฝันแล้วก็หลายๆอย่างที่เพิ่นเว้าสู่ฟังในคลิปเนาะจ้ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดเลขความฝันก็สองหกหนึ่งตัดเลขนำเด้อจ้ะเก้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ สามารถร่วมบุญเนาะค่ะสร้างอุโบสถได้พี่น้องศูนย์ ห้า สอง แปด สาม ศูนย์ เก้า สาม แปด หก แปด ห้าออมสินจ้ะวัดประดู่ทรงธรรม ก็ยังย้ำคือเก่าค่ะตัวเลขก็เป็นตัวเลขบอกบุญเป็นเลขตัวเลขความฝันเนาะค่ะขอให้บุญหนุนนำค่ะสำหรับอโชคดีเลขบอกบุญเนาะค่ะร่วมด้วยช่วยกันบาทสองบาทได้เบิดพี่น้องจ้ะคลิปนี้สามอาจารย์เด็ดสามอาจารย์ดังฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะทั้งอหนุ่มเมืองยศแล้วก็อวัดป่าแล้วก็อโชคดีจ้ะ คลิปนี้ผู้ใดได้ยินได้ฟังก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง มาคลิปนี้ฝากกดแชร์ออกไปจ้า ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดแต่หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ ตรงกับเลขหลวงพี่มีเส้นเด้อค่ะที่เพิ่นฝันเนาะค่ะตัดเลนกับหกหนึ่งหนึ่งหกก็มีเด้อจ้ะที่เพิ่นฝันว่าเลขออกหกหนึ่งแปด ค่ะลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะค่ะแม่นว่าโชคหมานเนาะค่ะอาจจะซื้อได้ค่ะตัวนี้บ่ดังดอกพี่น้อง ค่ะ ตามนั้นเลยเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขก็ได้ค่ะทั้งอหนุ่มเมืองยศกับบ่หลายหางค่ะเม็ดเดียวเพิ่นให้มาเม็ดเดียวแต่สาบนากะตัดอ่าแยกให้ซื่อๆจ้ะคันมักกะจัดตรงๆเลยจ้า ทั้งอวัดป่าเลขกับบ่หลายหางคือกันพี่น้องสี่คู่เท่านั้น สำหรับอโชคดีกะบ่หลายค่ะคลิปนี้แต่ละอาจารย์เลขบ่หลายหางถ้าว่าตัวใดตรงกันจัดได้เลยจ้ะพี่น้องจ้ากะยังย้ำเด้อค่ะความฝันมีเขามีรุดฝันแม่นบ่แม่นอยู่กับตัวที่ผู้ฝันจ้ะเพราะว่าตัวเลขเนาะพี่น้องจ้างวดนี้หวยสัญจรนำ กะพิจารณาฟังหลายๆอาจารย์ตัวใดซื้อได้ก็ซื้อตัวใดบ่ซื้อบ่ได้ก็ย้อยไว้จักบาทสองบาทก็ได้ค่ะพอได้ทุนคืนหรือว่าพอได้ค่าปลาถอกปลาทูค่าป่นค่าเกี่ยวไปประมาณนั้นล่ะจ้ะ กะอยากให้มีสุขมีหมานำกันล่ะค่ะอยากให้ได้ร่วมบุญเนาะค่ะสร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะ เนาะค่ะสายบุญเนาะค่ะสายพุทธเนาะค่ะกะนั่นล่ะค่ะตามนั้นเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้าก่อนสินำไปลงทุน ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาบนากะยังย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทาง ใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนจะนำไปลงทุน เอาคลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คูสู่คุณ เฮงปังดังรวยสู่คูสู่คุณ เงินไหลกองท้องไหลเข่า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ